ทุกคนพิงไปเจออันนี้มาค่ะ น้องเป็นตู้กาชาปองของ มายเมโลดี้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าน้องจะน่ารักขนาดไหนแกะพัสดุออกมานะคะ
พอ
น้องจะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ เราต้องมานั่งประกอบเองนะคะ เดี๋ยวจะมาประกอบให้ทุกคนดูกันในลูกบอลนะคะ
ด้าน
จะมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยค่ะ แล้วก็มีคู่มือสำหรับการประกอบด้วยนะคะ คิดว่าไม่น่ายากนะนี่ก็จะเป็นคู่มือนะคะ
อัน
ทุกคนเขาจะมีสติกเกอร์ให้เราแปะด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาแกะถุงที่เขาซีลมาค่ะคนเชื่อไหมว่าตู้กาชาปองอันเนี้ยพิงวอลแวร์นานมากเลยอะไม่รู้ว่าจะซื้อมาดีไหมสรุปก็คือตัดสินใจซื้อมานะคะ
ทุก
เพราะว่าทนความน่ารักไม่ไหวจริงๆ
สำหรับ
ตู้กาชาปองอันนี้นะคะ พิงได้มาจากแอปส้มค่ะ เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ท้ายคลิปนะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาประกอบตามคู่มือเลยจากที่เราประกอบใกล้จะเสร็จแล้วอะค่ะ
หลัง
เขาจะมีสติกเกอร์ให้เราแปะด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์น้องไมเมค่ะ แปะทั้งหมด 3 จุดแบบนี้เลยก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
แล้ว
ก็ให้เราใส่ลูกบอลลงไปเลยค่ะ ลูกบอลที่เขาให้มาก็จะมี 3 สีนะคะ น่ารักทุกสีเลยนี่ก็ประกอบตู้กาชาปองเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอน
จะมาลองหมุนให้ทุกคนดูค่ะ อันนี้เล็บยาวก็เลยใช้แหนบในการช่วยหมุนนะคะ เพราะว่าน้องจิ๋วมากๆจะให้ดูตัวลูกบอลชัดๆนะคะ
เดี๋ยว
ตอนที่พิงซื้อค่ะ เขาไม่ได้มีรีวิวให้ดูนะคะ ว่าลูกบอลมันเปิดได้หรือไม่ได้
ตอนแรก
ที่ตัดสินใจซื้อค่ะ คิดว่าลูกบอลมันเปิดได้แต่สรุปเปิดไม่ได้นะคะ แล้วก็ลองบีบดูแล้วค่ะ น้องมีเนื้อแข็ง
สำหรับ
พิกัดตู้กาชาปอง มายเมโลดี้ จะอยู่ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะคะ ลองไปตามๆกันได้ค่ะช่วงนี้ลงคลิปก็จะโดนปิดกั้นบ่อยมากๆเลยนะคะ
ช่วง
ถ้าใครเห็นคลิปนี้กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าเห็นแล้วอยากให้รีวิวอะไรคลิปหน้าคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
อยาก
บ๊ายบาย